สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับปีใหม่ในช่องน้องปีใหม่สาวลาวไตอีกแล้วพี่น้อง บาสิออกมาหน้าเนาะถ้าเอ็ดบาคิดบาสิบ่ได้เปิดคลิปอยู่นี่แหละพี่น้องมาเห็นหนทางเปื่อนกันเลย ถ่ายคลิปหนทางออกมาหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอยู่นี่ก็คืออยู่บ้านตั้งหลางเนาะพี่น้องเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเนาะพี่น้อง ทางไปหน้าเด้อพี่น้องเปื่อน เปื่อนอีดีพี่น้อง หน้าฝนก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเปื้อนทุกปีอยู่แล้วไปพี่น้อง ลุย ไปทางไหน ครบ ละ ป๊าดพี่น้อง รถกับรถบ่มีเบรกทำได้นี่ ทิปเขาของกินอยู่ในกระตาเบิด รถกับรถบ่มีเบรกสำพี่น้องขี่ออกมาหน้ากันแล้ว
อ๋อตอนนี้
นี่แหละพี่น้องหนทาง เดี๋ยวขี่รถออกมาหน้าก่อนเด้อพี่น้องไปเจอกันอยู่พุ่นละ จอดรถไว้พี่น้องจอดรถไว้ป้า แล้วก็สิย่างไปมาหน้าเนาะ ไปพี่น้อง หน้าปีใหม่อาจสิมีครีมกันแดดแน่เด้อพี่น้องโอบกันแดดเนาะออกมาหน้า เพราะว่ามันตากแดด อืมเขาหน้าบ้านเขาเจ้างามอีดีพี่น้อง เขาหน้าบ้านอันนั้นเนาะสาวพาดเนาะพี่น้อง คนในบ้านนี่แหละเนาะหน้าเรา หน้าเราติดป่องเขาจะมาวานไว้ จอดรถไว้กันย่างไปอีกหนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลป้าดพี่น้อง สมพออีแม่เราว่าน้ำหลายน้ำท่วม ป้าด โธ่ สิย่างไปทางไรล่ะพี่น้องบาดนี้สิบ่ได้ย่างน้ำไปบ่บาดนี้ เปียกนั่นแหละ อืม โอ้อาก็ ใส่เกือบโบกมาอยู่แต่ว่าคือเกือบโบกสิเปียกพี่น้อง คือสิเปียกแล้วล่ะ สมศักดิ์ไป หมอสมศักดิ์บอกกล้าไปไปลูกปะ สมศักดิ์สมศักดิ์ เลิกอุ้ยเลิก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 พี่น้องอันนี้ขั้นหน้าข้าเจ้าขาดขั้นคู่ขาดเลยฝนตกมาหลายมือหลายเว้นจะไปจังไดดีบ้านี่โซเปียกหีได้เนาะเบิ่งลองไปย่างข้างนะก็พี่น้องสมศักดิ์มาพี่สมศักดิ์สะออนเขาเขาเจ้าพี่น้องสบายตาและเห็นเอียงเขียวๆนี่ปีใหม่มากๆคือจังบาแบบมันสุ่มสื่นในตาเห็นแล้วก็สบายใจเบิ่งเบียดมาทางไหนก็คุณพ่ออีแม่แล้วบอกว่าน้ำได้น้ำลายทางนี้ก็เลิกคือกันบ่จังเปียกเลยแหละพี่น้องเอ้ยเปียกเกิบแล้วล่ะบ่บ่อยากให้เกิบโบกเปียกคือจักว่าบ่เปียกก็บ่จักพี่น้องสมศักดิ์มาลูกมาไปพี่น้องออกมาหน้าทางหน้าก็สิลำบากปานนี้ยังจังซี่แหล้วพี่น้องยามลำน้ำหลายก็ย่างลอยอันนี้ว่าปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางได้นี่พี่น้องคันบ่เฮ็ดทางโอ้แต่ละปีแห้งเปียกหลายกว่านี้ขี้เหือโอ้บ่เปียกเลยพี่น้องคันปีใหม่ย่างลงนี่มันเปียกขาดเบิดว้ายโอ้มองนี้มันเป็นคุ้มพี่น้องมองนี้เป็นคุ้มหมักสมซักสิไปจังไดดีเอ้าเนี่ยสาวสมซักโตนเปียกจ้อยเปียกหน่อยหนึ่งป้าโททางขาดเลยพี่น้องเอ้ยถ้าสมซักสนใจไปสมซักไปลูกไปทางขาดทางขาดโอ้ผู้คือสิเลิกเว้ยหมองนี่อึบหมักสมซักสิไปจังไดเด้โอ้มันกระโดดคือกันเนาะสลัดเว้ยน้ำลายลายพี่น้องมันไหลบ่ทัน ผู้ใส่หม้องคือสิถือป่า
เอาตายเบิดบ่มีครับบ่ไผก็
เขาเขาตายบ่
เออ
พอสาวนกน้อยพี่น้อง
แต่ว่าที่ชอบเบิดตก
โอ้ยพอสาวนกน้อยจมแล้วพี่น้องตายบางน้ำท่วมนี่บ่
<laughs> บ่ออกว่ายังเบิดแต่สอบเข้าสอบ
โอ
เจ้าว่า
้
เบิดกระปูกละ
เบิดเขาปลูกเจ็ดแปดสอบเขาบ้านเขาบ่ออกเนาะพี่น้องบางช่วงน้ำท่วมนี่แต่ว่าเนาะ
<laughs> เออ
<laughs>
อันล้ำก็บ่ออก
โอ้บ่ได้ดำเนาะปีนี้ว่านะเนาะ
เออเฮ็ดบ่ได้แหล้วแม่ก็เฮ็ดบ่ได้ไผก็บ่ได้
เฒ่าได้เด้พอสาวนกน้อยพี่น้องแล้วว่าเขาหน้าเราบ่ออก
อยู่แล้วที่เด้
<laughs> หน้าแซงเนาะอาศัยหน้าแซง
น่าแจ้งแล้วเพื่อจะได้เขากินอีก
เพื่อสิได้เขากินแล้ววะ
เออ
นี่ล่ะพี่น้องสิออกก็สิออกมาสามหน้าเลยมื้อนี้
เออ เฮ้ยแล้วก็ว่าใช้เขาแน่
อืม ออกแค่แน่แต่มันออกอยู่แต่ว่าเบื้องแถวแจก็ห่างห่างสิมาสามเบื้องมันห่าง
ไอ้เดี๋ยวว่าเห็นในตาแล้ว
<laughs>
ตอนนี้จะเบิ่งหวยนะมันบอลมันบ่ถ่วมกัน
อืม
ฉะนั้น
น้ำท่วมมังสุดก่อนนี่แหละพี่น้องเขาจะว่านเขาแล้วมันบ่ออกออกมาหน้าเห็นแบบว่าต้นเขาเขียวๆก็คือจังว่าแบบว่ามีเอียงในตาแน่นะพี่น้องสบายตาแน่คันซ่าว่าอยากสามนี่โอ้บ่แล้วจักเทื่อหรอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่อึดแต่หม่องสาม
เอออยากเป็นตาก็บ่พอมัน
แม่นคันซ่าว่าสิสามนี่อีแม่ไปไสเด้หอดหน้าแล้ว
เออกล้วย
เออย่านเราไปเผาควายแล้วพุ่นแหละ
ไปทางนี้ทางนอก
เออเลี้ยงอยู่ไสบ่ลิ
หน้าหน่อย
โอ้เลี้ยงควาย
หน้าบักกัวมันแท้
อยู่หน้าแถวหน้าหน่อยเอ้า
พอทุกเขาแล้วก็มา
อ๋ออีแม่ได้เฮ็ดเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงออกเนาะ
โอ้ นั่นแกงกันแล้วเลยเลย
เออได้เมนูกินเพชรเลยได้นี่
นั่น
หอดหน้าละพี่น้อง ไอ้น้ำเขาเท่ากับเขากล่องบ่คือกล่องมั่วมั่วมั่วบ่พี่น้อง ถามมันมั่วขออภัยเด้ออันนี้ พักสู้เนาะแม่น้องอันว่าสิเฮ็ดอันนั้นข้าวปุ้นบัดเพศ อันนี้เป็นของกิน ไปตลาดก็เลยซื้ออันนี้มาเนาะพี่น้องซื้อซื้อ ตับไก่ไตไก่มาปิ้งใส่ขาไก่ กิน แล้วก็มากลิ่นจี้มาให้อีแม่ มากินนี่แหละพี่น้อง ติ๊บข้าว เดี๋ยวสิกินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวแล้วสิห้าสองสามหน้า มองห่างๆหลายหลาย กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย อีแม่เราอยู่หัวหน้า สงสัยน้ำกิน กินล้างมือในกระปุกเดียวกัน มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ อุ้ยตำหุงกินบ่บัดเพชรนี่ กินข้าวเช้าพี่น้องกินข้าวเช้าตอนนี้เก้าโมงสิบหกนาทีละ เก้าโมงเลยห้าใกล้กินข้าวเช้า กินบ่ส้มซักลูก กินแล้ว ขากลับเมื่อแห้งเละพี่น้อง ตอนนี้เขาก็กลับเมื่อบานเนี่ยเนาะเมื่อขึ้นถ้าก็ขึ้นแต่สามหน้าพี่น้อง ขึ้นแต่สามหน้าก็เมื่อบานสามได้บ่หลายหรอกสามน้อยเดียวเนาะ ถ่ายหนทางให้พี่น้องเบิ่งก่อน ความทางยาก ไหวไหว บาด สงสาร